มาตรฐานการปฏิบัติงาน อากาศยานควบคุมระยะไกล กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 1. ตรวจสอบตารางการเดินเรือที่จะเข้าเทียบท่าในแต่ละวัน จากข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. เช็คข้อมูลและรายละเอียดของเรือ ผ่านแอป Ship Info เพื่อทราบข้อมูลเบื้องต้นของเรือที่จะเทียบท่า 3. ลงข้อมูลลงบนกระดานตารางกำหนดการเทียบท่า เพื่อวางแผนการบินสำรวจและลาดตระเวน 4. นำอากาศยานแบบบังคับภายนอก เตรียมขึ้นบินตามกำหนดการที่เรือจะเข้าสู่เขตน่านน้ำไทย 5. ระยะทางจากท่าเรือกรุงเทพถึงอ่าวไทย 25 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 30 นาที เมื่อพบเรือเป้าหมาย ให้ส่งสัญญาณภาพไปยังศูนย์สั่งการ เพื่อตรวจสอบสิ่งผิดปกติ หากพบสิ่งผิดปกติ ให้ศูนย์สั่งการแจ้งให้เรือตรวจการของตม.ออกไปตรวจสอบเรือลำดังกล่าวทันที ให้อากาศยานแบบควบคุมระยะไกลบินส่งสัญญาณภาพไปยังศูนย์สั่งการทุกขั้นตอนระหว่างการตรวจสอบ โดยใช้กล้องตรวจจับความร้อน เพื่อตรวจสอบบุคคลและวัตถุต้องสงสัยบนเรือ ก่อนนำเรือเข้าเทียบท่า เมื่อเรือเข้าเทียบท่าและได้ตรวจสอบประเมินความผิดปกติเรียบร้อยแล้ว ศูนย์สั่งการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบบนเรือ โดยเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสติดเชื้ออย่างเคร่งครัด โดยมีอากาศยานควบคุมระยะไกล คอยตรวจสอบและบันทึกการปฏิบัติ ส่งไปยังศูนย์ควบคุมสั่งการจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง ในการคัดกรองควบคุมดูแล และบริการตรวจคนเข้าเมือง ด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยในระดับมาตรฐานสากล พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ฐากูรปุณยสิริ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3